ดูดอกทองกวาวใบสักรวงแก้วสู่ผ้าสู่พา งามยิ่งมหาวิทยาลัยลานาอิงแอบซบแม่ภูผาเมื่อชีวาเราซบรวมกัน ปรองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์ เลือดสีม่วงช้างชูครบเพลิงไม้มันรุ่งโรจน์ความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมั่นดำรงณ พื้นดินถิ่นสวรรค์ ดินแดนแห่งฝันควันบุรีสีไทย แดนดอกเอื้องทรงยานั้นเมืองเชียงใหม่งามมหาวิทยาลัยสถาบันใหญ่แห่งเรา สวยอ่างแก้วเพิดแพร่เป็นพราวดูดอกทองกว้าวใบสักรวงแก้วสู่ข้าสู่ทางามยิ่งมหาวิทยาลัยลานาอิงแอบซบแนบภูผาเมื่อชีวาเราซบรวมกัน เรารักไทยรวมใจเดียว ปรองดองแน่นเหนียวรักกลมเกลียวสัมพันธ์ เลือดสีม่วงช้างชูครบเพลิงไม้มันรุ่งโรจน์ความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมั่นดำรง